สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนาย ณฐพล ฉิ่งทองคำนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องตัวแปรและการประกาศตัวแปรนะครับ ในรายวิชาโปรแกรมภาษา C นะครับ มาเริ่มกันที่สไลด์แรกนะครับ Overview นะครับ จะประกอบไปด้วยอักขระคำสงวน ชนิดข้อมูล และตัวแปรและการประกาศตัวแปรนะครับ ต่อไปคือ วัตถุประสงค์นะครับ ในการเรียนนะครับ คือบอกบอกอักขระที่ใช้ในภาษา C ได้ บอกคำสงวนของภาษา C ได้ อธิบายเกี่ยวกับประเภทของข้อมูลได้ บอกชนิดของตัวแปรแบบต่างๆ อธิบายการประกาศตัวแปรแบบต่างๆ ได้นะครับ ต่อไปคืออักขระในภาษา C นะครับ อักขระในภาษา C ประกอบด้วยตัวอักษร A ถึง Z พิมพ์ใหญ่นะครับ และ A ถึง Z พิมพ์เล็ก และตัวเลขคือเริ่มจาก ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ และอักขระพิเศษอื่นๆนะครับ อักขระพิเศษก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะครับ พวกอักขระพวกนี้ ต่อไปคือคำสงวนนะครับ เป็นคำมาตรฐานที่กำหนดความหมายไว้แล้ว และไม่สามารถนำไปใช้ในการอื่นๆ เช่น ตั้งเป็นชื่อตัวแปร ชื่อฟังก์ชันได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างคำสงวนนะครับ ตัวสีแดงนี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นประเภทของข้อมูลนะครับ ประเภทข้อมูลตัวแรกคือ char นะครับ ความหมายคืออักขระหนึ่งตัว int ความหมายคือเลขจำนวนเต็ม float ความหมายคือเลขทศนิยมนะครับ ต่อไปเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรคือ ชื่อที่ผู้เขียนโปรแกรมตั้งขึ้น เพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูล เมื่อต้องการใช้งานข้อมูลจะอ้างถึงข้อมูลนั้นๆ ด้วยชื่อของตัวแปรที่ตั้งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นกฎการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรหรือเครื่องหมายนี้เท่านั้นนะครับ underscore สอง คือประกอบด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ แต่ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ สาม คือไม่ควรยาวเกิน สามสิบสอง ตัวอักขระและควรสื่อความหมาย สี่ คือห้ามเว้นวรรคระหว่างชื่อตัวแปร ห้า คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก ให้ความหมายแตกต่างกันนะครับ หก คือห้ามมีอักขระพิเศษอื่นปะปนในชื่อยกเว้นสอง สองอักขระนี้นะครับ เจ็ด คือห้ามซ้ำกับคำสงวนนะครับ ต่อไปเป็นชนิดของตัวแปรนะครับ ตัวแรกก็ char นะครับ ความหมายคือใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักขระใดๆหนึ่งตัว ต่อไป int นะครับ ความหมายคือใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม ต่อไปคือ float นะครับ ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ สไลด์ต่อมาคือการประกาศตัวแปรนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการประกาศตัวแปรนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ประเภทของตัวแปรก็คือ int นะครับ ชื่อตัวแปรก็คือ answer นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทของตัวแปรตัวเดียวกัน ก็ยกตัวอย่างตามนี้นะครับ ประเภทของตัวแปรก็คือ int ชื่อตัวแปร หนึ่ง ตามด้วยชื่อตัวแปร สอง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ในตัวอย่างก็คือ x y z นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการประกาศตัวแปรนะครับ ก็นี่นะครับ int x semicolon int y เครื่องหมาย semicolon int z เครื่องหมาย semicolon นะครับ ประกาศตัวแปรก็ออกจะจะออกมาเป็น int x y z ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ต่อไปเป็น char นะครับ c ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ประกาศออกมามันก็เป็นตามนี้เลยครับ ต่อไปคือ float นะครับ float ans หนึ่งนะครับ ตามด้วย float ans สอง ก็ประกาศเครื่องหมาย เอ้ย ขออภัยครับ ประกาศตัวแปรออกมาเป็น float ans หนึ่ง ans สอง ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ต่อไปคือการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะครับ รูปแบบคือประเภทของตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปร เท่ากับค่าเริ่มต้นตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ก็ตัวอย่างก็คือประเภทของตัวแปรก็คือ int นะครับ ชื่อตัวแปรก็คือ answer นะครับ answer เท่ากับ หนึ่งร้อย ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทของตัวแปรตัวเดียว ก็เช่นนะครับ int x เท่ากับ ห้า y เท่ากับ สิบ z เท่ากับ ยี่สิบ ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ต่อไปเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะครับ ก็นี่นะครับ int x เท่ากับ ห้า int y แล้วก็ int z เท่ากับ สิบ นะครับ ก็ออกมาก็จะเป็น int x เท่ากับ ห้า y z เท่ากับ สิบ นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ต่อไปเป็น char c เท่ากับ a นะครับ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็น char c เท่ากับ a ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ครับ ต่อไปเป็น float นะครับ ก็ and หนึ่ง แล้วก็ float and สอง เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ก็ออกมาก็จะเป็น float and หนึ่ง and สอง เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ก็วันนี้ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ